ที่ศูนย์การเรียนรู้วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนชลประทาน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายจิรชัยไกรกังวาน นายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนการงาน มาร่วมเป็นเกียรติกิจกรรมโครงการ 1 อปท 1 สวนสมุนไพร เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตลอดจนเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีแหล่งเรียนรู้สมุนไพร ให้เด็กเยาวชน และประชาชนในชุมชน ได้เห็นคุณค่าของสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชน รวมทั้งประโยชน์ต่อการรักษาสุขภาพ การอนุรักษ์และการใช้สมุนไพรไทย และสมุนไพรท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สำหรับกิจกรรมภายในงานได้มีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร การใช้ประโยชน์จากสมุนไพร และการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน และน้ำดื่มจากสมุนไพร โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุชาเพียรชนะ ผู้จัดการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยี โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนายประสิทธิ์สุทธิพันธ์ ชุมชน ชลประทาน จากนั้นได้ร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567